ทุกคนครับส่งเสียงกับบูมครับ
ขอบคุณค่ะและขอเสียงให้กับพี่นุ้ยค่ะ แน่นอนนะคะวันนี้นะคะ อย่าลืมด้วยนะการแฟนๆมาเยอะมากแฟนคลับเนี่ยบุมเชื่อว่ากำลังดูอยู่แล้วก็ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายนะ กับงานดีๆวันนี้ของเราอย่าลืมแฮชแท็กกันด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าโพสต์ภาพไม่ว่าจะเป็นใน X หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ กับแฮชแท็กแถลงข่าวงานบอล 55 ปีช่อง 3 และแฮชแท็ก 55 ปี NewEnergy เอาให้ติดเทรนด์แบบทั่วโซเชียลเลยเพราะผมเชื่อว่า FC ของหนุ่มๆและกา
เออมากมายวันนี้
คอยส่งไปเชียร์
เมื่อกี้โชว์ดีมากรู้ว่า
ขอบคุณค่ะ
ข้างๆเวทีเมื่อกี้อแมนด้าตื่นเต้น แต่พอขึ้นมาปุ๊บเธอ
ค่ะ
ทุกอย่างคือเป๊ะทุกอย่างคือดี้
โอ
ใช่ คือแบบอลังการมากแล้วอย่างเงี้ยวันวันที่ 29 มีนา เราจะเห็นโชว์อะไรไหม
เออ
พิเศษกว่านี้ไหม
มีแน่นอนค่ะเอาพิเศษกว่านี้อีก
นี่
เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามพลาด
อ๋อ
จัดเต็มกว่านี้อีก
จัดเต็มกว่านี้อีก
29 มีนาคมนอกจากจะมีการแข่งขันฟุตบอลแล้วก็ยังมีโชว์จากนักแสดงของทางช่องสามของเราใช่ไหมฮะอแมนด้า
ใช่ค่ะ เรา ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะจากโชว์จากเหล่านักแสดงทุกคนนะคะ และที่สำคัญก็คือไปดูหนุ่มๆเขาเตะบอลกันด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโชว์ที่
ใครอยากดูกระทิงเต้นปรบมือดังๆหน่อยเร็ว เออ
มาเร็วกระทิง
เร็วเรียวกินมา
บอกผมสิครับ
มา มาให้หมด
นี่แต่อันเนี้ยเขาเป็นตัวตึง อันเนี้ยตัวตึงฝั่งบูมนะนักกีฬาบูมนี่ตัวตึงนะคุณคุณต้องเห็นแบบเขาแนวเขา
เออ ยังไง ยังไง
เขาเขาเต้นเก่งนะคนนี้
เออ
เขาเต้นเก่งเขาเต้นเก่ง
เต้นเก่ง คุณจะมาเต้นกับเราไหมคุณกระทิง
เธอริวริวก็ไม่ธรรมดา เอาริวมาริวมา อย่าเขินอายเร็วผู้บริหารรอดูอยู่เร็ว
นี่ไมกี้เขายังกล้าเลย
ฝั่งเราส่งใคร
สามคนไม่งั้นคุณจะบอกว่าจะไม่มีละครอีกห้าปี
เอาส่งใคร
ถ้าไม่ออกมา
งั้นมาให้หมดเลยค่ะ
มา มาเร็ว มาเร็ว
อ้าว ออกมา
อยากเขินอยากเขินเร็ว
เร็วเร็วๆ
ออกมาเราสามคนเลยมา มานี่มา เออมา
เออ
เออ มันจะยากอะไรล่ะ
อันนี้นี่เต้นขอโทษนะไม่ต้องเต้นตามอแมนด้าหรอกเต้นตามไมกี้
แต่ตอนเมื่อกี้แต่ตอนเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไงตอนถ่ายที่บอกเมื่อกี้ได้ได้เมื่อกี้ได้ได้
อแมนด้าอแมนด้าร้องสดแล้วก็สอนหน่อยได้ไหมล่ะท่ามันประมาณไหนเออ
ได้ค่ะ
อ่ะ
อะทุกคนต้องทำด้วยนะฮะ อย่ายืนเฉยๆนะฮะ มาอแมนด้ามา
โอเคค่ะ ง่าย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  eyes on eyes
ไอ
ไอซอน
eyes แล้วก็หันหัวไปแบบ eyes on me
เออไอ เออปัดหัว เอามือปัดหัวใช่กะทิจำถูกฮะ
ใช่ใช่
เออ
เคิร์ฟเคิร์ฟหน่อยได้ไหมคะ eyes on me
เอวต้องผิวเอวต้องผิวนะ เอวต้องผิว
เออ
โอเค เอาใหม่สามสี่ eyes on me
นี่
keep
เออ
keep สองนิ้วสองนิ้วแล้วก็หันไปฝั่งโน้น keep your eyes แล้วก็พิ้วเลย on me
เออเออ
เอ้ยเห็นไหม
เอวเอวมา เอวต้องมา
บอกแล้วไมกี้ทำได้
เออ อ่ะ โอเค
อ่ะ
ได้ไหม สี่คนได้ยัง ทุกคนได้ยังฮะ ทุกคนได้ยัง โอเค
ชอบชอบข้างหลังฝั่งนี้ครับ
เพลง
ได้ยังครับ
ขอดูก่อน ขอดูหนึ่งที เพลง เพลง พร้อมไหมฮะ ถ้าเพลงพร้อม music มา
Eyes on me.
ไปทุกคน
Keep your eyes on me.
ไอ้ไอ้จ้า
Eyes on me.
นี่อะ
Keep your eyes on me.
ไอ้ไอ้ไอ้ไปเอวเอวอานี่นี่
Eyes on me. Keep your eyes on me.
ขอบคุณครับพร้อมพร้อมนะ music
Eyes on me.
เห็นไหมล่ะ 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 จบแล้วตรงนี้ล่ะ
โอ้โหอแมนด้าก็ตายค่ะช็อตเมื่อกี้ไม่เหลือ
เห็นไหมล่ะ เป็นดีไซน์ที่ออกมาได้แบบว่า สวยทั้งสองสีเลยอะ
ใช่แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ เป็นสีแดงและสีน้ำเงินที่ถูกต้องมากๆกับผิวพระเอกของเราสุดๆ
ครับ นะครับทั้งชุดกีฬาและลูกบอลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งนี้อย่างเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ และขอขอบคุณนะคะ คุณศศลักษณ์โชคไพบูลย์กิจด้วยนะคะ จากทาง FBT นะคะ
สวัสดีครับ
พี่เกดสวัสดีค่
ฮะ
สวัสดีครับ
ะ พี่เกดต้องอยู่ตรงกลาง
อะไรเมื่อกี้ไหนเขตไหนห้ามข้ามอะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เขตนี้เขตนี้
คุณสีอะไร
ของบูมทางนี้บูมเลือกน้ำเงินไป
ใช่ก็คือถ้าข้ามมามีเรื่องแน่บูม
อ๋อ
เอาดี
เออเฮ้ยเอาเลยเออมาข้ามเลยเออ
รักกันเหลือเกินอะพี่เกดค่ะปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่พี่เกดเนี่ยรับหน้าที่มาเป็นกัปตัน
ครับผม
อืมไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าคนที่เราจะต้องไหว้เนี่ยน้อยลงไปทุกปีทุกปีแล้ว
วิตายแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแค่กล้องปิยะแล้วนะข้างหลังเวที
บ้ายังมีพี่จอนยังมีอะไรอีก
ก็ อ๋อ
เออยังมีหลายคน
โอเค
โอเคอยู่
จริงๆก็จริง ๆ ก็อ๋อมีพี่โป๊ปไงจริงๆผมว่าผมว่าพี่โป๊ปได้
อ่า
เออใช่ป่ะอะเห็นป่ะ
คุณแต่ว่าแล้วปีเนี้ยคือคือเป็นสามปีแล้วคุณรู้สึกกดดันไหมเพราะว่าคุณเนี่ยนำทีมเนี่ยชะเป็นชัยชนะมาสองสอง
เออ
คือจริงๆต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ว่าปีนี้ได้เป็นปีที่สามแล้วก็เอ่อได้ถ้วยมาสองปีใช่ไหม
อืม ครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะเอาอีก
เออ นี่
แน่วแน่
ประกาศแล้วว่าจะเอาอีก
ประกาศกล้าวคุณ
ยังไง
คุณได้ถามกัปตันทีมอีกทีมอย่างเขาก็มาแรงนะ
เออ
พี่โป๊ปนี่เป็นศิลปินนักแสดงคนหนึ่งที่เตะฟุตบอลเก่งมาก
ฮะ
แต่ตอนนี้ต้องให้เขาหายให้ทันก่อนนะครับ
เออแฟนคลับพี่โป๊ปว่ายังไง
โอเค
นี่ วันนี้พี่โป๊ปนะ กับตันทีมใหม่นะ แต่ว่าทำไมฮะ
ขาเจ็บ
หาเจ็บมาไม่ได้
เออ เนี่ยเหงาเลยเนี่ย
ตอนแรกอะก็จะมาแล้วนะ แต่บังเอิญว่าขาเจ็บซะก่อน
ก็เลยไม่
ก็เลยไม่ได้มาร่วมงาน
ไม่ได้มาแต่ถามว่าพี่โป๊ปก็คือทำไมฮะ
เขาไม่ทิ้งเราไปอยู่แล้วค่ะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เขาไม่ทิ้งเราไปอยู่แล้ว
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ในใจบูม
ฝั่งนี้
เขาอยู่ไหนไม่ยากเลย เขาอยู่นี่ฮะ พี่ป๊อป
ค่ะขอเสียงพี่ป๊อปหน่อยค่ะ
ไหนล่ะพี่ป๊อปฮะ และนี่คือกัปตันทีมใหม่ของเรานะพี่ป๊อปธนวัฒน์นั่นเอง มาแล้ว
โอ้ยพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ป๊อป
พี่โป๊ปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนมอง
ครับ
สวัสดีครับ
กล้อง
เป็นคนขาเจ็บที่หล่อมากๆนะฮะ
พี่พี่ป๊อปขอดูขอดูขาหน่อย
โชว์ขาเลยได้ไหมฮะเจ็บเธอ
ไม่ดีเหรอ
หรือเปล่า
เขาโชว์หน้าแล้วให้เขาโชว์
อย่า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 
อ๋อเหรอเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่หนูไม่ได้ดูข้อเท้าเขาที่เจ็บหนู
ยกไม่ได้
ขาอ่อน
ไม่ไม่คุณ
ดู ดูหน้าเขาดีแล้วหาพี่โป๊ป
อยู่บ้านไงก็เลยแบบไม่สะดวกเห็นให้เห็นข้างล่าง
ฮะ
เพราะว่ามันใส่ขาสั้นด้วยอะไรเงี้ย
ได้ ได้ใส่อะไรไหมฮะ อะไรนะฮะ
ใส่ใส่ใส่
ใส่เขาใส่อยู่
พี่ป๊อปทักทายแฟนๆก่อนวันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยฮะพี่
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ทั้งของผมแล้วก็ของนักแสดงน้องๆทุกคนเลยนะครับก็รู้สึกดีใจว่าเห็นคนมาดู เอ่อมารอการจับฉลากฟุตบอลของช่องสามปีนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ดูอยู่ถ่ายทอดสดอยู่ทางช่องสามเนี่ย
ครับ ความรู้สึกของกัปตันทีมคนใหม่เนาะเออ รู้สึกยังไงบ้างครับพี่โป๊ป
มารับมารับตำแหน่งนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โป๊ป
รู้สึกรู้สึกตลกอะเพราะว่า ก็อยากเป็นก็อยากที่จะแบบเออลองลองเป็นกัปตันดูแต่ปรากฏว่าดันเจ็บขาซะก่อนมันก็เลยแบบกัปตันอะไรวะเนี่ยเจ็บขาอีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบว่า กันว่าดวงชะตาไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรกำลังใจมากมายเออ
ใช่วันนี้แฟนๆมาเชียร์พี่โป๊ปเยอะมาก
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยเนี่ย ชูชูป้ายไฟหน่อยค่ะชูป้ายไฟหน่อยค่ะ
นี่
อ่า
อะแล้วแบบนี้พี่โป๊ก็จะเห็นไหมว่าแฟนๆอยู่ที่
เห็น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 
เห็นเห็น เนี่ยเห็นก็คือมันจะโชว์เลย
อ๋อ
ครับ
อันนี้โป๊ปของ
ครั้งนี้ต้องมาเจอกับเกรทวรินทร์ซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยมีอะไรจะบอกกับเกรทบ้างฮะ
อือฮึ จริงๆกับเกสเนี่ยนะเตะบอลกันมาตั้งแต่ ยังไม่เข้าวงการบันเทิงเลย
นี่
เออ
ใช่ไหมเกส
ใช่ใช่ครับ
แล้วเอ่อน้องก็เป็นคนที่ฝีมือฝีเท้าดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็จริงๆ ถ้าร่างกายแบบสมบูรณ์แบบไม่เจ็บขาอะไรเงี้ย ผมว่าก็น่าจะสนุกอะคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นทีมที่แบบ
คนที่เล่นฟุตบอลด้วยกันนะ
สู้กันสนุก
ครับยังไงฮะ
ค่ะ
คืออาการบาดเจ็บถ้าเกิดว่าวันจริงอะผมอะอยากให้พี่โป๊ปหาย
เออ
อยากให้หายให้ทันจะได้เล่นฟุตบอลกันสนุกสนุกและแฟนๆก็จะได้ความสุขไป
ฮะ
ใช่
ด้วย
อ่า
อันนี้ที่สำคัญ
ใช่
นะครับ
ครับ
รักษาตัวนะฮะพี่โป๊ปขอให้หายเร็วเร็วไวนะฮะ
เอออย่าดื้อไปตีกงตีกอล์ฟอะไรให้มันเจ็บเอวเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
เจ็บก็ไปวิ่งเลยแหละจะจะฟิตร่างกาย
เออ
เออ
เอาล่ะวันนี้ถึงพี่โป๊ปจะซูมเข้ามานะครับ แต่พี่โป๊ปจะอยู่กับเราตลอดงานเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ทุกคนจะเห็นหน้าพี่โป๊ปอย่างนี้เขา
ไม่ไปไหน
ผมอยากได้สีแดงอ่ะ
จะไม่ไปไหน
คุณก็ต้องเลือกฝั่งก่อนฮะทุกอย่างคือดวงฮะทุกอย่างคือดวง
ทำไมฮะ อ่าฝั่งนี้ก็ได้ เพราะอะไรคุณได้สีแดงครับ มีเหตุผลไหมฮะ ผมอยากใส่เสื้อสีแดงมันดูเข้มดี
ใช่
แล้วก็แมนยูใส่สีแดงด้วย
อ๋อ
เอ๊
ชอบแมนยูเกมชอบแมนยู
ที่มาที่ไป
อะพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นพี่ป๊อปพี่ป๊อปก็คือไม่มีสิทธิ์เลือกให้พี่เกดเป็นคนเลือก
อย่ามัวนั่งนั้นมายืนดิ
เขาจะมายังไงล่ะคุณ
โอเค
รู้สึกตลกอะเหมือนแบบอยู่ข้าง
โอเค
อะ
หลังม่านยังไงไม่รู้
ฮะโอเค เกรซพร้อมแล้ว พี่โป๊ปพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราให้สัญญาณนะสามสองหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เกรซจะเป็นคนกดปุ่มนะ โอเคนะปุ่มพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนฮะนับพร้อมกันครับ
สาม
สามสองหนึ่งเอาล่ะกดแล้วเรียบร้อยครับลุ้นเลยฮะ เกรทวรินทร์จะได้สีไหน พี่ป๊อปจะอยู่สีไหนครับ และผลไม้ก็คือ สีแดงเกรทวรินทร์อยู่สีแดง Red Team
อ่า
พี่ป๊อปอยู่สีน้ำเงินนะครับ Blue Team นะครับ
ใช่แล้วนะคะนั่นหมายความว่านะคะพี่เกรซนะคะ และทีมโค้ชของพี่เกรซทั้งหมดอยู่สีแดงค่ะ
ขอบคุณครับ
และพี่ป๊อปนะคะ และทีมโค้ชของพี่ป๊อปทั้งหมดอยู่สีน้ำเงินค่ะ
ตอนนี้ได้ทีมได้สีแล้วเรียบร้อยคำถามสำคัญเลยตอนนี้นะครับปอยฝากมาถามเลยว่าพี่แจ๊บรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับ สำคัญมาก ดีครับ สีวันเกิดพอดีครับ
โอ้
อ่า กูดครับ เอ่อ the color of his birthday ครับผม
โอเค ได้สีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวส่งท่านกัปตันทีมและผู้ช่วยไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเลยครับ เชิญครับ ยังไงฮะ และผู้จัดการทีม สีแดงก็คือ
พี่
คุณ
เจนนี่
เจนนี่เพียว
และแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้พี่เจนนี่ไม่ได้มาแต่ว่าผู้จัดการทีม
ครับ
สีแดงทีมพี่เกรซคือ
แล้วก็ปีนี้เรามีความหวังใหม่ค่ะ เพราะว่าคุณโป๊ปเขามาเป็นกัปตันทีมคนใหม่เนาะเราก็คิดว่าเขาจะต้องโชว์ฟอร์มเต็มที่ หรือถึงแม้ว่าจะเป็นกัปตันทีมแชมป์สองสมัยอย่างคุณเกรซเราก็เชื่อว่าเขาก็เต็มที่เหมือนกัน และตัวแอนเองก็มั่นใจว่าปีนี้แอนน่าจะได้ถ้วยนะหมายถึงทีมแอนนะคะ ก็มาเจอกันนะคะวันที่ 29 มีนาคมนี้ที่สนามศุภชลาศัยค่ะเจอกันนะ
เพราะอะไร
สีน้ำเงินสีฟ้าเป็นสีประจำวันเกิดครับ
อ๋อ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นักแสดงช่องสามเขามูกันหมดเลยเหรอ มูเรื่องสีเสื้อ
กำลังใจกำลังใจ
อ่า
ใช่
เออกำลัง
ใส่ใส่ปุ๊บแชมป์ปั๊บ
ใช่ใช่ ครับผม
เออเพราะฉะนั้นไม่รอช้ามันลุ้นดีกว่าฮะ ในเมื่อกักไม่มา ให้ก้าวเป็นคนเลือกเลย
เลือกฝั่งไหน ครับ เดี๋ยวก่อนเลือกก่อนว่าจะยืนฝั่งไหน
ซ้ายหรือขวาฮะก้าว
ซ้ายแล้วกันฮะ
โอเคซ้ายนะถ้าไป
อ่า
อะ
สีใดขึ้นมาก็จะอยู่ทีมนั้นนะครับ
พร้อมไหมสามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งและนี่คือรองกัปตันทีมนะครับ จะอยู่สีไหนครับเก้า
สีอะไรพี่
และก้าวอยู่ทีมสีน้ำเงินครับแน่นอนว่ากับคณาวุฒิจะอยู่ทีมสีแดงนะครับ
สี
ฝากด้วยนะครับพี่ป๊อป
เออ
ทางนู้นฝากทางนู้น
เอาล่ะ
ฝากด้วยนะครับพี่ป๊อป
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราก็อยู่ด้วยกัน
โอ้พี่
ปีที่แล้วเราไม่
ปีที่แล้วเราก็อยู่ด้วยกัน
ครับผมใช่
ค่ะ
แล้วเราก็แพ้ด้วยกัน
ครับ ไม่เป็นไรครับ ปีนี้จะเป็นปีแรกครับผม
พี่ปีแรกพี่
อ่า
ชนะครับ
ชนะแน่นอนเอ
อ่า
อ๋อ
แล้วเนี่ย
อ
ถ้ากับเขาดูอยู่อะ ตอนนี้เขากำลังดูผ่าน live streaming ของเรา คุณอยากบอกอะไรเขาคะ เพราะว่าเขาได้อยู่สีแดง
ผมเชื่อว่าน้องอะ ชอบสีแดงฮะ
อ่
อ่า
ใช่ใช่ขอโทษนะครับ
า
ถ้าพี่แย่งสีน้ำเงินของกัฟไป
โอ้
อ่า
ครับผม
ย
กัฟก็จะฝากมา
เดี๋ยวพี่เอาสีแดงมาให้ฮะ
อ่ากัฟก็จะฝากมาบอกว่า ขอโทษนะก้าวที่พี่แย่งแชมป์ก้าวมาอีกปีหนึ่ง
โอ้ย ความรู้สึกกัปตันทีมที่มีรองกัปตันเป็นกัปคณาวุฒิเป็นไงบ้างฮะเกรซ
เห็นไหม โอ้ยดีครับ น้องกัฟมีฝีมือ อ่า แล้วผมผมตอนเนี้ยผมบอกว่าก้าวเอ่อกัฟเตะบอลเนี่ยไม่ต้องซ้อมแล้วนะ
เออ
ซ้อมเล่นเวทไว้เพราะว่าถ้วยช่องสามมันหนัก
เอ้ย นี่นี่เอาล่ะตอนนี้ได้สีแล้วเรียบร้อย
ก็ดีใจมากๆที่จะได้ร่วมสนามกันนะครับผมเอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมอยู่กับใครก็ได้เพราะพี่ทั้งคนก็ทั้งสองคนก็คือเก่งมากๆเลยนะครับ ผมสำหรับใครนะครับผมที่ว่างในวันที่ 9 มีนาคมนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ที่สนามศุภชลาศัยนะครับผมกับงานครบรอบ 55 ปีนะครับผม New Energy นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ว่างก็สามารถเปิดช่อง 3 ดูได้ แล้วก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน3 plus ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันในสนามนะครับผมปีนี้มันแน่นอนครับไว้เจอกันครับ
อ่าอ่างั้น
อ่า L L
เดี๋ยวพี่บอล
นี่อุ้ยพี่ก้องพี่ก้องดื่มเลียลิ้นอยู่เนี่ยเลียปากอยู่เนี่ย
พี่บอลถือไม้ให้พี่บอลถือไม้ให้
ลิ้นเลียปากพี่ก้องเอาดูดูดูเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอเคครับปรบมือปรบมือครั้งหนึ่งปรบมือครั้งหนึ่งเอาละฮะและนี่คือผู้รักษาประตูทีม สีน้ำเงินฮะเชิญฮะแป๊บนึงนะอะไรนะเขาไวคุณเขาไวเขาไวไปเออเอาเลยมา ยังไง ยังไงเธอบุบูมคนหนีทางไหนก็ไม่พ้นหรอกฮะ เออ
หันไป เฮ้ย เรามีของดีเราต้องโชว์เรามีของดีเราต้องโชว์
ใช่ นี่นี่เอามาแล้วกล้องมาแล้วเร็ว เร็ว
ใส่เฮ้ยแกแกใส่ไปแค่ครึ่งตัว ใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งให้มันคาอยู่ที่คอ แล้วก็หันไป
เออ
ใส่แค่ครึ่งเดียวเพราะมันคาอยู่ที่คอแล้วก็หันไปแล้วค่อยดึงลง
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
โอเค โอเคป่ะ
เฮ้ย
เออ
เรามีของดีต้องโชว์นะ
ใช่
เออไอ้
เออ หันไป หันไป
นี่นี่
แก๊ปแก๊ปถ้าถ้าพี่เป็นมึงนะ พี่ถอดกางเกงด้วยเลย
เออ
แต่ว่าพี่ไม่ได้หุ่นขนาดนี้
เออ
ถ้าบอยเป็นแก๊ปนะ ถอดเสื้อมาตั้งแต่นี่สยามเดินเข้ามา
ไม่
กล้าเลยอะเออ
ไม่ไม่ใส่เสื้อทางวันกลางคืน
ใช่
พูดเลยพี่ป๊อปค่ะเป็นไงคะผู้รักษาประตู
เป็นไงครับพี่ป๊อปอย่าบอกนะว่าพี่ป๊อปอยากจะเปลี่ยนเสื้อด้วยอะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
อย่าบอกนะฮะ ไอ้ยังไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเราเราก็เก่งเหมือนกันนะโป๊ปนะ
โอเค ได้ผู้รักษาประตูเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากน้องหน่อยโอ้ว้าว
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ ยังไงยังไง
แอดภาพ
เสื้อ เสื้อไซส์ถูกหรือเปล่า
โอ้
วิว
พี่หน่องฮะบอยปกรณ์แซวพี่หน่องฮะ บอยบอกว่าพี่หน่องดูพี่หน่องมองดูพี่หน่องมอง
พี่ทองมองไม่เท่าไหร่
เออ
ป้าแจกจะเอากระป๋องออกซิเจนมาดมแล้ว
เพราะว่ามีมีตัวที่เล่นดีๆ ที่เห็นอยู่น้องๆอยู่ประมาณสักเจ็ดแปดคน น่าจะเป็นหลักได้ในทีม
นี่
เจ็ดแปดคนนี่คือเป็นหลักที่เหลือเป็นภาระเหรอคะ
ครับ เป็นภาระหมดพวกนี้อาจจะเราอาจจะเล่นแค่แปดคนพอครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โถ
เป็นฟุตบอลแปดคน
เอออะก้าวบ้างก้าวในฐานะรองกัปตันรู้สึกไง
เก้าทีมเดียวกัน
ฮะ
บ้างตอนนี้สมาชิกของเรา
ผมอย่างที่พี่โป๊ปบอกเลยฮะว่าเห็นแบบตัวหลักหลาย ๆ ตัวแล้วเนี่ย จะกอดคอนแชมป์แน่นอนนะสีฟ้า
ดูแต่นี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 ่
ใช่ใช่
เวลา
จริง
เวลาเป็นแชมป์เขากอดคอกันยังไงนะ
จริงๆเก้า
ขออนุญาตนะฮะ
เฮ้ยอย่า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 ไปกอดบูม
เก้าอย่าไปจับเก้าอย่าไปโดน
อย่างเงี้ย
เก้าอย่าไปโดนเก้าอย่าไปโดน
เอออย่าไปโดนตัวเสียมือเปล่าๆก้าว
ไม่เอาไม่เอา
เออ
อย่าเตรียมรอเลย รอฉลองแชมป์เลย
ครับผมใช่ อะ ถึง
พี่เกสเหรอคะ
ถึงเกณฑ์แล้วคุณ
ครับ ปีนี้ตัวสีน้ำเงินจากสายตาแล้วดูเหนือกว่าสีแดงนิดหน่อย
อ่าคุณยอมรับ
อ่า
คุณยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้
ทั้งเรื่องฝีเท้าเรื่องฝีเท้าแต่ดูดูเล็งๆไว้เนี่ยพี่โป๊ปได้เปรียบอยู่นิดนึง
อ่า
แต่
อ่
แต่ไม่เป็นไร
ว่าเดี๋ยวเราซ้อมไปดูกันในสนาม
า
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่โป๊ปเขาเจ็บอยู่
อืม
พี่โป๊ปหายให้ทันนะพี่
เออจริงๆนะถ้าถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยก็เพราะพี่เล่นไม่ไหวแค่นั้นเลย
โอ้นี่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 
ชอบความชอบความขิงอะนั่งเหมือนลอยๆ เหมือนไม่ได้แบบ
ใช่
ไม่ได้แบบฟังอะไรอะแต่
ไม่ใช่ความขิงอย่างเดียวความมั่นด้วยนะ
เก็บทุกเม็ดอะ
เออ คุณเกรซพูดอะไรสักหน่อยพูดอะไรสักหน่อย
ครับ ก็จริง ๆ อย่างที่บอกแหละผมว่าปีนี้ก็ตอนเล่นในสนามอะเราก็เล่นกันเต็มที่ เพราะว่าสำคัญอยู่ที่เราอยากให้คนดูมีความสุข
ค่ะ
แต่ว่าทีมผมเดี๋ยวผมซ้อมจุดโทษไว้ก่อนเลยตั้งแต่แรก
อ่า เออ
เอาแม่นๆเลย
อ่า
นี่ ไม่แม่นเสาแม่นขาดนะต้องยิงให้เข้านะ
ไม่ปีที่แล้วอะ ปีที่แล้วอะ
เราเถียงอะไรอะพี่โป๊ป
ปีที่แล้วเนี่ยคือเกสอะแพ้ในเกมเข้าใจป่ะแต่ว่ามาชนะลูกโทษ
นี่ไงเขาเลยจะเอาจุดโทษไงฮะ
ใช่
ก็เป็นจุดโทษแต่ทีมพี่มันคือ
ปีนี้
teamwork teamwork
เอ
นี่
อ นี่มันแล้วเห็นไหมล่ะ มันจริง มันจริง
ไม่ใช่ฝีเท้าอะฝีปาก
ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวทีมเราไปซ้อมลูกโทษเลยนะพรุ่งนี้นะ
อุ้ย
ซ้อมลูกโทษเลยพรุ่งนี้
โอเค สุดท้าย ให้ทั้งกัปตันและรองกัปตันฝากอะไรกับแฟนๆทุกคนหน่อยฮะ
ก่อนเลยนะกัน
ครับ
ก็ปีนี้หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่แบบว่าทุกคนมีความสุขกัน แล้วก็บรรยากาศแบบภาพรวมในงานต่างๆ เนี่ยจะออกมาอบอุ่น แล้วก็สนุกสนานครับผมฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยนะครับทุกคนฮะเกรทฮะ
ก็อย่างที่บอกงานฟุตบอลช่องสามทุกๆปีนะครับ ผมรู้สึกว่าความสุขของคนดูความสนุกของคนดูน่าจะเป็นหลัก เพราะพวกเรานักแสดงลงไปเล่นกีฬาก็ไปแข่งขันกันทำให้คนดูมีความสุข แล้วก็ค่อยไปขิงกันหลังเกมเนาะก็อยากให้ทุกคนนะครับมามีความสุขด้วยกันในวันที่
ค่ะ
29 นะครับ ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ วันที่ 29 มีนาคมมาเจอกันเยอะๆครับรับรองสนุกแน่นอน
พี่โป๊ปอยากฝากอะไรหน่อยไหมคะพี่โป๊ป
ครับก็เวลานักแสดงเห็นแฟนๆไปไปดูเอ่อเกมฟุตบอลของทุกปีอย่างเงี้ยครับเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมีความสุขที่เขาอยากอยากเห็นพวกเราอยู่ในสนามอะไรเงี้ยครับ ผมก็ดูแล้วมีกำลังใจที่จะซ้อมฟุตบอลหรือว่าอยากจะไปหาพวกเขาเพราะว่า